แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นต้นแบบแห่งความดี ความเมตตา และความเสียสละ ด้วยทรงอุทิศพระองค์ในการสงเคราะห์ประชาชน ให้เกิดความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจใดๆ หรือในการแสวงหาความรู้ ล้วนเป็นไปเพื่อผลักดัน ให้บังเกิดความผาสุกและการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทย ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ดังที่ได้มีพระราชดำรัสในการทรงงานความว่า สิ่งที่ฉันทำเพื่อตนเองมีอยู่สองอย่าง คือกินกับเรียนหนังสือ นอกนั้นทำเพื่อผู้อื่นหมดเลย นับตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณที่แห่งใด พระองค์จะทรงติดตามไปด้วยเสมอ และบางครั้งยังทรงรับพระราชภารกิจแทนสมเด็จพระบรมชนกนาถ ซึ่งเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ปวงชนชาวไทยได้ประจักษ์ชัดแก่สายตามาโดยตลอด
คือนอกจากภารกิจของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยในส่วนพระองค์แล้วเนี่ยท่านยังต้องเฝ้า ฟังว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าจะมอบหมายหรือว่าเสด็จไปตามที่ต่างๆอีกอย่างเช่นว่าเสด็จ เยี่ยมราษฎร ท่านก็ต้องหยุดเรื่องการศึกษาเพื่อที่จะตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไป ในบางครั้งเนี่ย พระองค์ท่านไม่ได้ตามเสด็จ ผมได้ยินชาวบ้าน ทูลถามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ว่าเอ้า วันนี้ลูกไม่มาเหรอคิดถึงอะไรเงี้ยนะบอกมาเป็นไอ้ความรู้สึกที่ ค่อนข้างจะ อะไรอ่ะผมอยากจะบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นที่รักของ ประชาชนนะ
จากการทอดพระเนตรเห็นความแร้นแค้นด้อยโอกาสของประชาชนในชนบทและในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลทั่วประเทศ จึงทรงเข้าพระราชหฤทัยถึงความทุกข์ยากแสนลำบากของประชาชนอย่างลึกซึ้ง นับแต่นั้นเป็นต้นมา วันและเวลาของพระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อประชาชน ซึ่งกำลังรอคอยความหวังความช่วยเหลือและความเมตตาจากพระองค์ ด้วยพระราชปณิธานอันแรงกล้า ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนพ้นจากความยากจน มีอาชีพสุจริต มีการศึกษาดำรงชีวิตอย่างมีความสุข จึงทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ควบคู่กับการพัฒนาสังคมมาอย่างต่อเนื่อง นำมาสู่การจัดตั้งโครงการพระราชดำริที่ครอบคลุมในทุกด้าน นอกจากนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานด้วยพระองค์เอง อย่างมิทรงละความเพียรพยายาม ซึ่งตลอดเส้นทางที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในทุกพื้นที่นั้น เต็มไปด้วยเส้นทางที่ยากลำบาก ทุรกันดาร ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในแต่ละวัน ทรงอยู่กับการอุทิศพระองค์ อุทิศพระวรกาย ให้แก่การพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะการส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชน ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อจะได้เป็นโอกาสในการสร้างบุคลากร และพัฒนาความรู้ความคิด ขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับอย่างทั่วถึง รวมทั้งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชน ให้สามารถมีรายได้ในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน จึงนับเป็นบุญอย่างยิ่งของปวงประสบนิกรชาวไทยที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งต่างได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของราษฎรในทุกด้าน ซึ่งพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงได้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยทั้งปวงแล้วว่า ทรงรักและทรงห่วงใยประชาชนอยู่เสมอมิเสื่อมคลาย และมีแต่จะเพิ่มพูนทวีขึ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยคุณูปการแห่งพระมหากรุณาธิคุณ อันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติ ทำให้ปวงชนชาวไทยต่างซาบซึ้งใจและพร้อมสนองพระราชดำริด้วยความรักและภักดีต่อพระองค์ เพื่อให้ประเทศชาติเกิดความเจริญมั่นคงสืบไป